ถ้าใครสามารถทำให้ Porsche ยิ้มได้ภายในสิบวิแต่ต้องต่อแถวทีละคนนะ คนนั้นได้รับรางวัล
หนูก่อน
ใครใครเข้าใครเล่นก่อน อ้าวเจเจเริ่ม
ฮะใช่ละ
อ่าเจเจหมดเวลา
เออ
อ่าคิวต่อไป
จ้า จ้า
ห้ามโดนตัว
อย่าโดนตัว อ่าหมดเวลา คิวต่อไป
มาตัดหลัง ยิ้มก่อนยิ้ม ต้องต่อหลังตรงนี้
โอ้โห ฟาวโดนแบน ไม่ไม่หัวเราะแล้วยังร้องไห้ พี่ไปไกลๆเลยพอ หยุดเล่นเลยเกมเนี้ย